ประโยคต่อไปบอกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่บอก It is claimed that this facility has revolutionized education เป็นที่กล่าวกันว่า claim that this facility คือสิ่งอำนวยความสะดวกอันนี้นั่นก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเอง revolutionize education revolution revolutionization แปลว่าพัฒนาการวิวัฒนาการอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้วิวัฒนาการการศึกษาได้พัฒนาการศึกษา สิ่งที่จะเกิดตรงนี้น่าจะเป็นคำเชื่อมที่เป็นสิ่งที่ดีถูกไหมเพราะว่าอันแรกเนี่ยก็บอกอินเทอร์เน็ตน่ะดีนะเป็นแหล่งสำคัญในการให้ข้อมูล และยังจะบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยพัฒนาการศึกษา ฉะนั้นสิ่งที่จะมาเชื่อมตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เป็นคำเชื่อมข้อหนึ่งบอก surprisingly โอ้น่าประหลาดใจมากก็คือน่าแปลกไหมล่ะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะจะเอาจากอินเทอร์เน็ตน้อยๆเนี่ยพัฒนาการศึกษา อันนี้ฟังดูเป็นด้านบวก เก็บไว้ However อย่างไรก็ตามเป็นด้านลบถูกไหมข้างบนบวกข้างล่างต้องลบ แต่นี่บวกบวกทั้งคู่เพราะฉะนั้นผิด Perhaps บางทีอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นสิ่งที่พัฒนาการศึกษา อันนี้ไม่ใช่ เราไม่ต้องการคำว่า perhaps ฟังดูมันไม่มั่นใจ Indeed แปลว่าจริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งพัฒนาการศึกษา ฟังดูก็พอใช้ได้ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าจะดีที่สุดน่าจะเป็น surprisingly เพราะว่าโหใครจะไปคิดว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาถูกไหมบอกน่าแปลกนะที่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยช่วยพัฒนาการศึกษาได้ท่านตอบข้อหนึ่งเขาพูดต่อว่าอะไรก็ไม่รู้ using the internet students can access sources of information in the world ใช้การใช้อินเทอร์เน็ต นักเรียนสามารถที่จะ access เข้าถึง sources แปลว่าแหล่งข้อมูล แหล่ง sources of information แหล่งข้อมูลจุดๆในโลก น่าจะแบบประมาณว่าทุกที่ใช่ไหมเพราะว่าน้องอยู่ที่ไหนน้องก็ได้ข้อมูลจากทั่วโลก ทุกที่ในโลก การใช้อินเทอร์เน็ต ดูซิว่าน่าจะเป็นอะไรที่มาใช้กับ phrase คำนี้ using the internet ตัวเลือกบอกว่า for using the internet for โอเคเป็น prepo บวก verb ing หรือว่า noun เหมือนจะถูกนะสำหรับการใช้อินเทอร์เน็ต มันแปลงดูแปลกๆใช่ไหมน่าจะบอกว่าเออด้วยการใช้อินเทอร์เน็ต โดยการใช้อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย อันนี้มันแปลกๆ มันสำหรับการใช้มันไม่ได้ as using internet as เนี่ย as จะบวกประโยค ถ้า as บอกประโยชน์ว่าเพราะว่า มันไม่มี as บวก verb ing ไม่ใช่ By using internet โดยการใช้นี่บอกวิธีใช่ไหมว่าโดยการใช้อินเทอร์เน็ตนะนักเรียนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้แอน่าจะถูกเก็บไว้ Still using the internet คือถ้ายังคงใช้อินเทอร์เน็ตอยู่มันน่าจะเกิดผลลบใช่ไหมนี่ก็ผิด เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 ว่าเออเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะได้อะไร คือได้ access ได้ทางเข้าไปยังข้อมูล จากทุกที่ในโลกใช่ไหมที่เราเดากันไว้ดูซิว่าไหนเข้า Sources of information finally in the world ไม่ได้นะในที่สุดในโลกตลกแปลกๆ Sometimes in the world บางเวลาในโลกก็ไม่ใช่บางเวลามันได้24ชั่วโมงถูกไหม Totally in the world totally คือทั้งหมดในโลกฟังดูดีนะ หรือว่า anywhere in the world ที่ไหนก็ได้ในโลกเฮ้ยก็ฟังดูดีเหมือนกัน ถูกทั้งคู่ในความคิดของเรา อันไหนดีที่สุด totally เป็น adverb totally in the world เหมือนกับ totally คือเหมือนกับว่าโดยรวมแล้ว หรือว่าอย่างเช่นสมมติว่าแบบ เราเนี่ยทำงานมาทั้งวันนะ ตอนเย็นมาเบลอเบลอไปหมดเลยอะ I'm totally blur อย่างเงี้ย คือแต่ไม่ใช่บอกว่าทั้งหมดในโลกอย่างนั้น คือเป็นความรู้สึกว่าไอ้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเทียบกับข้อ4ดีกว่า access เข้าถึง เข้าถึงเป็นเข้าถึงเหมือนเราน้องไปเข้าประตูนั้นประตูนี้ ถ้าว่าอินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้ทุกที่น่าจะเป็นสถานที่มากกว่า ทุกที่ในโลกใช่ไหมน่าจะเป็นข้อ4มากกว่าจะเป็นข้อ3ฉันตอบข้อ4